ค่ะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะมาเล่าเกี่ยวกับ TikTok แล้วก็ Lazada Affiliate ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ TikTok กับ Lazada เนี่ยเราจะให้ความหมายของ Affiliate Marketing ก่อนนะคะ Affiliate Marketing เนี่ยคือการทำการตลาดรูปแบบหนึ่งค่ะ โดยใช้บุคคลหรือว่าบริษัทอื่นเนี่ยเข้ามาโปรโมทสินค้าของเรานะคะ แล้วก็เมื่อลูกค้าเนี่ยมีการซื้อสินค้าแล้วเนี่ย เราก็จะแบ่งค่าคอมนะคะ ให้กับตัว Publisher โดย Affiliate Marketing เนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือมี Seller หรือว่าแบรนด์นะคะ แล้วก็ Publisher หรือว่า Influencer เนี่ย แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ Customer ค่ะ ในงานนะคะ เราก็จะโฟกัสไปที่ตัว Publisher นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประเภทของ Affiliate Marketing นะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ก็คือ Unattached Affiliate นะคะ ก็คือการที่เราเอารูปแบบสินค้า เอาสินค้าเนี่ยไปวางไว้ในช่องทางของตัวเองนะคะ อย่างเช่นเว็บโซเชียลมีเดียแล้วก็หรือว่าช่องทางต่างๆของเรานะคะ โดยที่เราไม่ได้มีการผูกพันกับสินค้าก็คือเราอาจจะไม่ได้ใช้สินค้าตัวนี้จริง ๆ หรือว่าอาจจะแบบมีการเป็นแค่รีวิวหรือว่าเอาตัวลิงก์อะค่ะไปวางเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Relate Affiliate นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเหมาะกับสินค้าประเภทแบบรีวิวหรือว่าแนะนำโดยที่เราอ่ะไม่ได้ใช้สินค้านั้นจริง ๆ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไปดูตัวที่เป็นแบบ YouTube ที่เขารีวิวการท่องเที่ยวไว้เนี่ยแล้วเราเห็นว่าเออมันน่าสนใจนะ แต่เราอ่ะยังไม่ได้ไปเที่ยวจริง ๆ ใช่ไหมคะเราก็สามารถเอาตัวประสบการณ์ที่เรามองเห็นหรือว่าได้รับรู้มาเนี่ยมาแท็กตัวสินค้าตัวนั้นนะคะ แล้วก็บอกเล่าถึงการที่เราไปเจอมานะ เห็นมานะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้ไปจริง ๆ หรือได้ใช้สินค้านั้นจริง ๆ นะคะส่วนสุดท้ายก็คือ involve นะคะ involve เนี่ยเป็นการเปรียบเสมือนเราเปรียบเสมือน influencer เลยนะคะ ก็คือมีการทดลองใช้สินค้าจริงๆนำสินค้านั้นมารีวิวจริง ๆ แล้วก็ให้กับผู้ที่ติดตามเราอะเห็นภาพนั้นจริงๆอะค่ะ ส่วน involve เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างหนึ่งตรงที่ใน affiliate นะคะ ในบางแอปเนี่ยเขาจะแบ่งเกรดของคนที่เข้ามา publisher เนี่ยเป็นสองส่วนเลย เป็นแบบบุคคลธรรมดากับ influencer ถ้าเป็น influencer เนี่ยก็จะได้ค่าคอมมากกว่าบุคคลธรรมดาค่ะ ถัดมานะคะคือความสำคัญของ Affiliate Marketing ก็คือ ความสำคัญของมันเนี่ยคือหนึ่งคือกลยุทธ์ ที่เน้นผลลัพธ์ก็คือเมื่อมีการซื้อแล้วซื้อสินค้านั้นแล้วค่ะมีการจ่ายเงินเป็นชิ้น by ชิ้นนะคะคือโฆษณาเป็นชิ้น by ชิ้นก็คือแบ่งค่าคอมให้กับPublisher ค่ะแล้วก็วิเคราะห์และติดตามผลได้ง่ายนะคะโดยเทคโนโลยีการติดตามผล tracking เนี่ยธุรกิจสามารถตรวจสอบแล้วก็วัดผลแคมเปญการทางการตลาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มส่วนถัดมาก็จะเป็นการ เพิ่มการมีส่วนร่วมและการตอบโต้ค่ะ โดย Publisher เนี่ยที่มีผู้ติดตามที่ภักดีนะคะ หรือผู้ติดตามที่มีจำนวนเยอะเนี่ยสามารถสร้างการมีส่วนร่วมหรือการตอบโต้ให้กับสินค้าและบริการของคุณได้มากขึ้นนะคะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันค่ะ ก็คือ มีเครือข่ายของพันธมิตรหรือว่า Publisher เนี่ยที่แข็งแกร่งช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดได้ค่ะ สุดท้ายก็คือการเพิ่มโอกาสทางเพิ่มโอกาสในตลาดที่เป็นแบบไวรัลนะคะ ก็อย่างเช่น การทำงานร่วมกับpublisher หลาย ๆ คนทำงานร่วมกันคนที่เขาแบบมียอดติดตามเยอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นไวรัลแล้วก็เปิดการมองเห็นในมุมกว้างค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแบบ อีคอมเมิร์ซภูมิภาคในภูมิภาคเรานะคะ ก็จะดูว่าตัวไหนนะคะที่มันได้รับความนิยมก็แรกอันดับแรกก็ไม่เกินความคาดหมายนะคะ ก็Shopee นะคะ Lazada แล้วก็ TikTok อันนี้เราเอาไว้เป็นเครื่องในการตัดสินใจว่าเราจะลงเราจะทำ Affiliate ในแอปไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีtrick ง่ายๆ trick อย่างเงี้ยค่ะ เป็น demo ให้ดูด้วย ค่ะ เราก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยก็คือ TikTok Affiliate โปรแกรมนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นโปรแกรมทางการตลาดที่ทาง TikTok เนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยคือเพื่อที่จะให้ Publisher นะคะ คือมาสร้างรายได้แล้วก็ผู้ที่ใช้ตัว TikToker อยู่แล้วเนี่ยมาโปรโมทเนื้อหาหรือว่าสร้างคอนเทนต์เนี่ยโดยที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีการซื้อขายสินค้านั้นผ่านลิงก์ที่เราแชร์ไปนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าเราจะมาพูดตัว ของ TikTok ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปดูdemo เวลาเราทำติดตะกร้าเนี่ยทำยังไงเป็นยังไงนะคะ TikTok เนี่ยเขาจะแบ่งผู้ที่ใช้งานนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ ผู้ที่มีคนติดตาม มากกว่า 1,000 คนเนี่ยค่ะ คือเขาอาจจะไม่ต้องสมัครตัว seller เพื่อที่จะเป็นตัวแทนที่จะขายแบบติดตะกร้าของเขา แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ได้มีผู้ติดตามอะค่ะ เกิน 1,000 คนเนี่ย เราจะต้องมีการสมัคร seller เพื่อที่จะทำการติดตะกร้า ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ demo นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ หนูมีเสียงด้วย โอเคค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็มี Account ของ TikTok อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะกดไปที่ การตั้งค่าบัญชี แล้วก็สลับบัญชีเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ อันนี้เป็นหมวดหมู่ที่เราจะทำการติดตะกร้า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าพอเราเปลี่ยนจากบัญชีธรรมดานะคะ เป็น business แล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปโหลดตัว seller content ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น แอปที่เอาไว้ขายของ อันนี้ข้อสำคัญเลยก็คือ แพรวสมัครสองรอบ โดยที่ไม่ได้ดูเรื่องตรงนี้ค่ะ คือ default ของเขามันจะเป็นสหรัฐ แล้วถ้าเราสมัครไปเนี่ย มันก็จะไปผูกกับตลาดของสหรัฐ อันนี้คือเรื่องข้อสำคัญเลยเราจะต้องเลือก ร้านค้าในไทยนะคะ โอเคค่ะ พอเราเลือกร้านค้าในไทยแล้วก็กดสมัคร กดสมัครด้วย TikTok เพราะว่าเรามี Account ของ TikTok อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็สมัครปกติเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชื่อร้าน ค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลทั่วไปค่ะ แล้วก็ เป็นอีเมลค่ะ ยืนยันอีเมลค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่ารอลงทะเบียนก็คือมันต้องผ่านการตรวจสอบจากตัว TikTok ก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลา ไม่ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงค่ะที่สมัครมา หลังจากที่เราผ่านการ approve จากทาง TikTok Seller แล้วเนี่ย เราก็จะได้มีตัวตะกร้าเนี้ยค่ะ ผ่านหน้าแอป TikTok ของเรา โดย เราก็เนี่ยคือเริ่มต้นของการขายอย่างที่บอกว่าอันดับแรกคือเราต้องดูก่อนว่าเรามีผู้ติดตามมากกว่า1,000คนไหม ถ้าเรามีผู้ติดตามมากกว่า1,000คนเนี่ยตะกร้าเนี่ยมันจะขึ้นเลย ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปสมัครตัว seller เลยค่ะ แล้วก็บวก content เป็นแมว วันนี้ชื่ออันเนี่ยแมวที่บ้าน อันนี้เราก็กดคอนเทนต์เราถ่ายคอนเทนต์ของเราแล้วใช่ไหมคะเราก็กดถัดไปแล้วก็มีการเขียนคอมเมนต์อันนี้ค่ะ ที่บอกก็คือเราจะแฮชแท็กตัวนี้ค่ะอาจอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันอาจจะเปิดการมองเห็นให้กับเราได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อความแล้วก็ใส่แฮชแท็กแล้วเนี่ยเราก็กดเพิ่มลิงก์ค่ะ เพิ่มลิงก์ตัวนี้แหละค่ะ มันคือการที่เราจะติดตะกร้าสินค้าของเรา เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นแมวเลียวีคอ ตัวนี้ค่ะยี่ห้อนี้ แล้วก็กดเพิ่ม นี่เป็นชื่อสินค้านะคะ แล้วก็กดโพสต์ หลังจากเราโพสต์เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามุมซ้ายเนี่ยจะมีตะกร้าที่ติดอยู่แล้วค่ะคือถ้ามีคนเข้ามาสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมตามที่เราเลือกเมื่อกี้ไว้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ TikTok Affiliate นะคะในเป็นการ demo นะคะ การใช้ TikTok Affiliate ทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่า TikTok Affiliate ทำยังไงเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการเพิ่มรายได้ของการทำ TikTok Affiliate นะคะหนึ่งคือการสร้างเนื้อหาที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นไวรัล สองมีการใช้เพลงหรือว่าเทรดยอดที่นิยมนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ความฉลาดของ TikTok อย่างหนึ่งนะคะ มันจะให้เหมือนแพรวแค่เอาคลิปของแพรวที่เป็นเมลใช่ไหมคะใส่ลงไปในโพสต์ มันจะเลือก ตัวเพลงที่มันได้รับความนิยมในปัจจุบันอะขึ้นมาใส่ให้เป็นเราให้เราเลยเป็น template ถ้าสมมติเราไม่ได้ถนัดว่าเราจะต้องไปดูเพลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเนี้ย TikTok อ่ะก็ทำมาได้ดี แล้วก็การวางลิงก์อย่างมีกลยุทธ์ค่ะ ก็คือ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าการวางสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้อยากจะติดตะกร้า แต่ว่าเราอยากจะมีลิงก์การขายในช่องทางอื่นเนี่ยมาโปรโมทในช่องของ TikTok เรา เพราะว่า TikTok เราเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเสริมให้อีกในช่วงท้ายนะคะ แล้วก็การร่วมมือกับแบรนด์อื่น หรือว่า creator คนอื่นนะคะ คือการจับมือกับ creator คนอื่นนะคะ ว่า ให้เพิ่มการมองเห็นของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือติดตามแล้วก็ปรับกลยุทธ์จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น Lazada Affiliate Programming นะคะ โปรแกรมนี้ค่ะ คือ จะเปิดให้กับ Publisher เปิดให้กับผู้ที่มีเว็บไซต์บล็อกหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยค่ะ เข้ามาโปรโมทสินค้าของ Lazada เนี่ย โดยมีการแปะลิงก์ของ Lazada ค่ะ แล้วก็จะได้รับค่าคอมจาก Lazada แป๊บนึงนะคะ อันนี้ค่ะ Lazada เนี่ยก็คือเราอะความยุ่งยากมันจะไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับตัวที่เป็น TikToker ค่ะ แต่ว่า Lazada เนี่ยเขาจะแบ่งคนที่เป็น Publisher แบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มของคนธรรมดากับ Influencer ซึ่ง2กลุ่มนี้มันไม่ได้ต่างกันในเรื่องของการทำงานค่ะ แต่ว่ามันต่างกันในเรื่องของค่าคอม ค่าคอมเนี่ยฝั่ง Influencer เนี่ยเขาจะได้ค่าคอมที่สูงกว่า อันนี้เป็น demo ของการทำ Affiliate ผ่าน Lazada นะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาใน Lazada ปุ๊บ แล้วก็ไปกดที่บัญชี แล้วก็เลื่อนหาคำว่า La Affiliate นะคะ ก็คือแค่สมัครแค่นี้เลยค่ะ ในส่วนของ Lazada ใส่เบอร์อีเมล แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่าน OTP ของเบอร์ค่ะ แค่นี้เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำ Affiliate ของ Lazada แล้วเราก็เป็น Publisher ของ Lazada ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็กดสินค้า แล้วก็ค้นหาสินค้าที่เราต้องการจะขายนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ค้นหาอาหารแมว ค่ะเนี่ยคือเราสามารถดู budget ของตัวสินค้า แล้วก็ค่าคอมที่เราจะได้ค่ะ base พื้นฐานของ Lazada เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5% ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเนี่ยเราจะได้ลิงก์อันเนี้ยค่ะ มาแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เอาไปโปรโมทในช่องทางต่างๆของเราอะค่ะ ค่ะแล้วมันจะบอก rate ราคา แล้วก็บอกค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าในเป็นในส่วนของ Lazada ค่ะ ถัดมานะคะเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาดูว่าพอเราทำ Affiliate ได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาดูวิธีการเพิ่มรายได้ของตัว Lazada ค่ะหนึ่งคือเราเลือกสินค้าที่มีความต้องการสูงค่าคอมที่ดีนะคะสองคือสร้างเนื้อหารีวิว แล้วก็มีการเปรียบเทียบสินค้าให้เห็นว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็คือใช้ SEO นะคะในเป็นการ ตลาดแบบเชิงโซเชียลมีเดียก็คือเป็นเทคนิคของการที่แบบพอเรา search Google ขึ้นมาก็จะเห็นแบบแอปลิงก์ของเราเป็นลิงก์แรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแคมเปญโปรโมทแล้วข้อเสนอพิเศษนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาในลิงก์ของเราอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลของ Lazada เพื่อมาปรับกลยุทธ์ในการวางลิงก์ของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าตัวทาง TikTok แล้วก็ Lazada เนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวของมันนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยเป็น trick ที่อยากจะนำมาเสนอแล้วก็มาให้ดูนะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือการทำ Linktree การทำ Linktree เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดไปด้วยนะคะ การทำ Linktree เนี่ยคือเราเริ่มต้นจากเราสร้างแพลตฟอร์มนะคะ เราก็สมัครเข้าไปที่ Linktree แล้วก็สมัครตัว Linktree อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแล้วก็กรอก อันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะเอาสินค้าของเราไปวางขายบนหน้า TikTok เราอย่างเดียว เราอาจจะโปรโมทอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นแบบว่า Instagram หรืออะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกว่าบางคนนะคะ ยอดติดตามใน TikTok อะเยอะกว่าตัวอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลือกตัว template ของเรานะคะ เลือกมาสักอันหนึ่งอันไหนก็ได้ค่ะ กดไปที่ template อันเนี้ยค่ะจำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่แพลทำตัว Lazada Affiliate ไว้อะค่ะแพลก็จะเพิ่มลิงก์ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งอัน อันเนี้ยค่ะก็จะเป็น template ที่เป็นลิงก์ template หรือว่า Linktree ของเรานะคะ ก็จะมีตัว Lazada ขึ้นมา ทีเนี้ยพอเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเราก็จะ Copy ตัว Linktree ตัวเนี้ยค่ะ ไปใส่ไว้ใน TikTok แล้วทีนี้เราทำยังไงก็คืออันดับแรกคือเราก็ต้องตรวจสอบบัญชีของเราก่อนว่าเป็นบัญชีธุรกิจหรือเปล่า ค่ะก็ไปที่บัญชีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นบัญชีธุรกิจไหม ค่ะ อันนี้เป็นแล้ว แล้วก็ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ แล้วก็เพิ่มลิงก์ที่เราทำ Linktree เมื่อกี้มาค่ะ แล้วก็บันทึก แล้วก็กดไปที่ Linktree ค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้คือเราสามารถดีไซน์อะไรก็ได้เลย เป็นการไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราเอาแอปเอาลิงก์ที่ขายของไปวางอย่างเดียว เราโปรโมตตัวเองก็ได้โปรโมทบริษัทก็ได้อันนี้ถือว่าเป็น trick หนึ่งที่เอามาฝากกัน เพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็ฟรี แล้วก็เพิ่ม value ให้กับตัว TikTok ของเราด้วยค่ะ อันนี้ก็จะ ถ้ากดสั่งเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะคะ ก็คือในส่วนของ Linktree ค่ะ ทีนี้ถัดมาค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างตัว TikTok แพลตฟอร์ม TikTok กับแพลตฟอร์มของ Lazada ค่ะ แพลตฟอร์มของ TikTok แล้วก็ในส่วนของการโปรโมทนะคะ แพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยคือชัดเจนเลยค่ะว่าเขาเจาะกลุ่มคนที่ใช้ TikTok หรือว่าแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเข้ามาซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเขาอย่างเดียวก็คือจบในของเขาคือไม่สามารถนำลิงก์ของการขายเนี่ยไปโยนไว้ที่อื่นได้ คือต้องมาซื้อผ่านตะกร้าของเขาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือการโปรโมทของเขาก็คือผ่าน Shop Now ของเขาอย่างเดียวเลยค่ะ การติดตะกร้าฝั่งซ้ายมือค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Lazada เนี่ยเขาก็จะมีความหลากหลายกว่า ก็คือเขาแพลตฟอร์ม Lazada เนี่ยคือการที่เราเอารูปแบบของการโปรโมทเนี่ยเอาไปโปรโมทได้ในหลาย ๆ รูปแบบอย่างบทความรีวิว แบนเนอร์โฆษณา หรือว่าลิงก์ blog post หรืออะไรที่เรามีอย่าง Twitter หรือว่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาไปโปรโมทได้หลากหลายกว่าค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องของ Target Group กับการเข้าถึงวิธีการเข้าถึงนะคะ Target Group ของ TikTok คือชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ TikTok ค่ะ เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีเวลาบนโซเชียลมีเดียเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีการเข้าถึงเนี่ยเขาเน้นการเข้าถึงแบบว่า เป็นคลิปสั้นๆ ที่ได้รับความนิยมอะไรเงี้ย กลุ่มเป้าหมายแบบคือ ใช้ความรวดเร็วในการขายของไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของ Lazada ในกลุ่มเป้าหมายเขาก็จะกว้างกว่า คือสามารถครอบคลุมได้ในระบบทั้งFacebook Instagram หรือว่าระบบต่างๆที่เรามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปวางเพื่อที่จะขายของอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการเข้าถึงก็จะหลากหลายกว่าไม่จำกัดที่แบบฟอร์มใดแบบฟอร์มหนึ่งค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องค่าคอมมิชชั่นกับตัว payment ค่ะ ค่าคอมมิชชั่นของตัว TikTok เนี่ยขึ้นอยู่กับสินค้านั้นๆค่ะว่าที่จะเกิดขึ้นแล้วก็วางบนตะกร้าของเราสีเหลืองเมื่อกี้ค่ะเขาจะมี rate บอกเลยว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยถ้ามีการสั่งซื้อจากเราเนี่ยเขา จะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ค่ะอัตราค่าคอมก็ต่างกันขึ้นอยู่กับสินค้านั้นๆแล้วก็แบรนด์ที่ให้เปอร์เซ็นต์กับเราค่ะ แล้วก็ค่าคอมฝั่ง Lazada ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะคำนวณจากตัวสินค้าเหมือนกันค่ะว่าเราจะได้ค่าคอมนั้นอัตราค่าคอมนั้นแต่ละสินค้าแต่ละประเภทนะมาเท่าไหร่ แล้วก็การชำระของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็จะตัดรอบเป็นรายเดือนเป็นรายอาทิตย์แล้วแต่แพลตฟอร์มของ แต่ละเจ้าแต่ละที่ไปอะค่ะ ค่ะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับเพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมเอ่ย
เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เวลาเราขายสินค้าได้ผ่านตัวของ Affiliate เนี่ยเราจะได้จากตัวแพลตฟอร์มเองหรือว่าได้จากคนที่เป็นเจ้าของสินค้าแบรนด์นั้น
จะเป็นคน
ฝากเปิดไมค์หน่อย
แพลตฟอร์มอะค่ะจะเป็นคนจัดการให้เราก็คือสินค้าอย่างที่บอกว่าเป็น seller เมื่อกี้ที่เราเป็น ad ของเรา เราจะต้องมีการตกลงกับตัวแอดก่อนว่าเราจะมีค่าคอม เท่าไหร่ค่ะ budget พื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่ จ่ายออกไปถ้าเราจะมีการ
เพราะว่า มันเคยมีปัญหา เว็บคอครับ ที่เคยทำอยู่ เจ้าของก็เป็นเพื่อนกันแหละ คือเวลาพอเอาไปลงใน TikTok เนี่ยเหมือนกับว่าสินค้าที่เอาไปวางขายใน TikTok เนี่ยทางแพลตฟอร์มอะเขาเหมือนจะเป็นคนที่ช่วยลูกค้าก็คือราคาที่เขาขายเนี่ยมันจะต่ำกว่าที่เขาขายตามตลาดทั่วไปมาก มันก็เลยเหมือนกับเป็นการตัดราคาของคนที่ คล้ายว่าเป็น distributor เองเนี่ยครับ เวลามาลงใน TikTok เนี่ยเขาซื้อในคนซื้อ ประโยชน์ของคนซื้อคือได้ซื้อในราคาที่ถูกแต่ว่าประโยชน์ของ โทษของเขาคือเหมือนกับว่าคนที่ไปขายใน Shopee อะไรพวกเนี้ยเขาถูกตัดราคาไปเยอะมากเลยเนี่ย ก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ น้องเขาเตรียมมาดีมาก ควรจะถาม ถ้าไม่ถามเราก็ตบมือตบมืออีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณมากจ้า เห็นไหมในห้องก็ ทางบ้านก็ตบมือกันหลายคนเกรียวกราวเลย นะครับอ่ะถ้างั้นขอบคุณมากครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางบ้านสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ